ตอนคอนเสิร์ตสุดท้าย ในมิวสิกฮอลล์แห่งหนึ่งในกรุงโซลมีนักร้องดังคนหนึ่งแสดงคอนเสิร์ตอยู่ คอนเสิร์ตครั้งนี้ถูกกำหนดให้รวบรวมเพลงดังในอดีตไว้มากมาย เป็นไปตามคาดที่นั่งในคอนเสิร์ตครั้งนี้เต็มไปด้วยคู่รักวัยกลางคน บางคนฟังไปและร้องเพลงตามไปด้วย ในขณะที่บางคนหลับตาฟังเงียบๆและระลึกถึงอดีต แต่ทว่าเมื่อ2 ชั่วโมงของการแสดงคอนเสิร์ตผ่านไป นักร้องเดินลงจากเวทีเพื่อมาพูดคุยกับผู้ชมทั้งหลายที่มาชมคอนเสิร์ตของเธอ
อะไรทำให้มาที่นี่คะ คือว่าฉันอยากฟังเพลงเก่าๆนะคะ
ใช่แล้วครับ ผมน่ะเป็นแฟนเพลงของคุณมาตั้งนานแล้ว
ขณะที่ผู้ชมแต่ละคนให้เหตุผลที่พวกเขามาที่นี่ นักร้องก็ได้สังเกตเห็นหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่นั่งอยู่ที่นั่งแถวหลังสุด ท่ามกลางเสียงหัวเราะรื่นเริงแต่ว่าหนุ่มสาวคู่นี้กำลังนั่งร้องไห้ด้วยสีหน้าเศร้าหมอง นักร้องจึงเดินไปหาพวกเขา
ฉันว่าพวกคุณสองคนคิดว่าเพลงไม่เพราะใช่ไหมคะ
พวกเขากลายเป็นจุดสนใจทันทีแต่ทว่าพวกเขาไม่อาจฝืนพูดออกมาได้ แต่ในที่สุดชายหนุ่มก็เป็นคนที่เฉลยปริศนาในเรื่องนี้
คือพวกเราเนี่ยมาที่นี่ เพื่อจะได้ดูคอนเสิร์ตเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะตายนะครับ
เรื่องเศร้าสุดรันทดของพวกเขาปกคลุมบรรยากาศอย่างรวดเร็ว หลังกิจการพวกเขาล้มเหลวพวกเขาก็ต้องหนีเอาชีวิตรอด หลังจากพวกเขาตัดสินใจว่าจะอยู่แบบนี้ไม่ได้พวกเขาจึงขายทรัพย์สินและใช้หนี้ทั้งหมด และสุดท้าย พวกเขาเหลือเงินอยู่100 เหรียญ พวกเขาคิดว่าพวกเขาขอมาดูคอนเสิร์ตนักร้องคนโปรดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย
แต่ว่า พอเราฟังเพลงของคุณ เราก็ไม่อยากจะตายแล้วล่ะครับ พวกเราคิดว่าเราอยากจะ หัวเราะ ร้องไห้ แล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไปครับ
ดีค่ะ
พวกเราเนี่ย คิดถูกแล้วใช่หรือเปล่าครับ
เรื่องของพวกเขาทำให้นักร้องพูดอะไรไม่ออก เธอสูดหายใจลึกๆและขอเสียงปรบมือจากผู้ชมของเธอ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เสียงปรบมือนั้นเป็นการให้กำลังใจแก่พวกเขาที่คิดถูกแล้ว และพวกเขาควรภาคภูมิใจ